สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาทำเมนูผัดหมี่เตาถ่านนะคะ ก็อย่างอื่นเลยเราใส่น้ำดื่มลงไปนะคะแล้วเราก็ใส่หมูลงไป หมูนี่ถ้าน้ำเขายังไม่เดือดก็ยังไม่ต้องคนนะคะถ้าน้ำเขาเดือดอย่างนี้เราคนได้นะคะ นะคะใส่หมูลงไป เนี่ยพอเราคนอย่างนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะมา ปรุงเครื่องกันนะคะ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันรอแป๊บนึง เนี่ยค่ะ เราก็จะมาใส่ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย นะ ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป เดี๋ยวน้ำตาลจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิด นี่ใส่ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาลลงไปอีกนะคะ นี่จะใส่ตั้งฉ่ายลงไปน้อยนึง นี่ก็ใส่น้ำมะขามนะคะ ก็จะคนนะคะก็จะคน จะรอให้น้ำเขาเดือดอีกแป๊บหนึ่ง ให้หมูเขาสุกอีกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันน้ำมันยังไม่ต้องใส่นะคะที่สำคัญน้ำมันยังไม่ต้องใส่ น้ำมันเอาไว้ใส่ตอน ที่จะจบท้ายรายการนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพักสักครู่ให้น้ำเขาเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ พอเขาเดือดอย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราใส่เส้นไปเลยนะคะ จะมีเส้นเราก็จะใส่เส้นไปเลย นะคะ เนี่ยเราใส่เส้นไปเลย เส้นที่เหลือจากทำก๋วยเตี๋ยววันนั้นนะ เราก็จะเอามาผัดหมี่กิน ผัดไปหลายหม้อแล้วค่ะ ผัดแจกป้าแจกเพื่อนบ้านตรงเนี้ย เราก็แจกน้องสาว นี่ก็กินเองตรงนี้กินเอง โอ้ไก่ เราก็ จะทำอย่างนี้นะคะ ให้เส้นข้าวเหนียวนุ่ม เนี่ย พอให้เส้นเขาได้ที่ ถ้าน้ำเยอะ เราก็ดึงน้ำออกถ้าน้ำน้อยเราก็เพิ่มน้ำได้นะคะ ให้เส้นเขาได้ที่ เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่น้ำมันนะคะเพื่อนๆ นี่คือวิธีทำ ผัดหมี่เตาถ่านนะคะ นะเดี๋ยวพักสักครู่ นะคะค่อยมาดูกัน คิดว่าน้ำเขาน่าจะพอดีนะคะ น้ำเขาว่าน่าจะพอดี มาค่ะเพื่อนๆมาดูเนาะ ว่าเขา ถึงไหนแล้วเขาก็ คิดว่าน่าจะได้ที่แล้วล่ะค่ะ นะคะเพื่อนๆน่าจะได้ที่บางส่วน นะคะ บางส่วนหนูรับโทรศัพท์เลยแม่หนูโทรมาลูก เร็ว แป๊บหนึ่งนะคะเอ๋ต้องเติมน้ำแป๊บนึง เติมน้ำอีกนิดนึงพอค่ะ ไม่ต้องเติมเยอะ แล้วเมื่อกี้ไม่รับโทรศัพท์แม่หนูโทรมาน่ะ แล้วทำไมไม่คุยอะคะ หลานนะ ดูการ์ตูนได้ไงลูก แม่โทรมาหนูก็ต้องรู้จักรับ นี่เราก็มาใส่น้ำมันเลยค่ะ นะคะเพื่อน พอเขาได้สเต็ปนี้เราก็มาใส่น้ำมันเลย ไหนโชว์แม่สิหนูกินข้าวกับอะไร โชว์แม่สิหนูกินข้าวกับอะไรเร็วบอกแม่เร็ว เนี่ยค่ะ ผัดหมี่นี่มันจะใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะเพื่อนๆ
อ้าว หมดแล้วเหรอ หืม ทำไมไม่รับกับแม่อ่ะ
วางสายอะไรหนูไม่ยอมรับสายแม่หนูหนูจะเล่นการ์ตูนนะสิ คุยกับแม่หนูก่อน
ไม่บดกล้องเลย
หนูก็ไปกดตรงกล้องเปิดสิลูก มาเอามาให้ยายสิยายจะเปิดให้ดู น่ะเห็นไหม รับก่อน
เอามายายรับ ไม่เป็นให้ยาย
ใส่ไข่นะคะ
มารับมากินข้าวแล้ว แล้วอยากจะพูดด้วยว่า ลงหน้าห้องกับไง ไปที่ร้อยที่วันจันทร์ ที่นี่ เส้นข้าวเจอ เอาหมูขนม ข้าวเหนียวหมูปิ้ง เอาทุกอย่างเลยผัดหมี่ผัดไทย สบายมาก อย่าเล่นสกปรกลูกไม่เอา ไม่เล่นอย่างนั้นสกปรก จะเป็นไม้สิอย่างนั้นเนี่ยไปหางั้นอ่ะ
จะกลบแล้วนะ
จังโซ่นะ นายจับนะเดี๋ยว นายจับก่อน
กลบไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะแป๊บหนึ่งนะคะ มา พอกบไข่แล้วเราก็
ตรงนี้นะยายทำกับข้าวให้
ทำอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ
พูดกับคุณแม่ก่อน ทำไมอ่ะ
ถั่วงอกเลยค่ะ
งอกเลย
โอ้ถั่วงอกฉัน ตก
ได้
อะไรลูก ไหน
มันเป็นอย่างนี้
นี่ มันเป็นอย่างนี้นี่รับกดรับนี่ ฮัลโหล ติดสิลูก ติด
เราต้องนานแล้ว
ฮัลโหลตั้งนานแล้วเหรอลูก ไหนนางยายดูสิ
ไหนลงมือ
ลุงนุอยู่ในบ้านไปให้ลุงนุดูสิลูก
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นสลับแล้ว
ผัดหมี่เตาถ่านค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ
รู้มันอยู่ตรงไหน
ลุงนุอยู่ในบ้านไปดูสิ
ลูกหมา
ตัวหมา งั้นรอแป๊บนึง
ลูกมันอยู่ตรงไหน
รอให้ยายทำกับข้าวก่อน เห็นไหมนั่งไงลุงนุออกมาแล้ว
ฝนตก
ได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้โอเคแล้ว ปิดไฟปิดเตา เดี๋ยวเราไปเทใส่นั่นกัน ล้ำแล้ว ล้ำเลย เอาอันนี้ลงก่อน ว้าว เหลือไก่เดี๋ยวไก่เข้ามาจิก เพื่อนๆดูให้เราเนี่ยนะ ไก่ชอบเข้ามา นี่ถ้าลุงฮันอยู่ไม่ได้มีเวลาได้ทำกับข้าวนะ ลุงฮันแกจะชวนเข้าแต่ในเมือง เนี่ยค่ะ เรียบร้อย ไปไปกินกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยผัดหมี่เตาถ่าน ไป เรียบร้อย เสร็จแล้วผัดหมี่เตาถ่าน เสร็จแล้วค่ะ ที่ใส่นี่ก็คือใส่ให้มีถั่วงอกดิบบ้างเนาะ ไป กินกันค่ะ นี่ค่ะ ไก่อย่าเป็นหม้อ ผัดหมี่เตาถ่าน อ้าว จัดไป เห็นไหม แทบจะไม่ไหม้เลยดูหม้อ แทบจะไม่ได้ไหม้อะไรเลยนะคะ ก็เหมือนผัดไทยนั่นแหละค่ะคล้ายๆกันนั่นแหละ เอาของเราเตาถ่าน เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแป๊บนึง นี่ค่ะ ผัดหมี่เตาถ่านเสร็จเรียบร้อย มาค่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มาค่ะเสร็จพอดีเลย เดี๋ยวไปกินกันนะคะเพื่อนผัดหมี่เตาถ่าน ไปกินกัน